สวัสดีครับ แฟนเพจ Sunny Spinoza นะครับรวมถึงช่องทางของ Sunny Spinoza นะครับวันนี้กลับมาเจอกันวันจันทร์นะครับส่งท้ายเดือน 31 มกราคม วันนี้โปรแกรมฟุตบอลยังคงพอจะมีความน่าสนใจนะครับผมจะโฟกัสไปที่ 1 คู่นะครับในการวิเคราะห์ศึกฟุตบอลลีกาวันโรมาเนียนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับคือพัก ยก 168 นะครับ PAKYOK 168 นะครับต้องบอกว่าเป็นทางเลือกที่มั่นคงปลอดภัยนะครับตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการอย่างแน่นอนนะครับสามารถติดต่อนะครับสอบถามฝากเข้าถอนออกเนี่ยได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็สมัครเข้ามาเดือนนี้วันสุดท้ายนะครับยอดขั้นต่ำ 1,000 บาทถ้าจะได้รับเสื้อนะครับสุดเท่จากแกรนด์สปอร์ตนะครับฟรี 1 ตัวรวมถึงค่า turn ยอดคอมมิชชั่นแล้วก็ของรางวัลต่างๆเนี่ยต้องบอกนะครับว่าคุ้มค่าเป็นอย่างยิ่งนะครับฝากไว้ที่พักยก 168 นะครับรับรองว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ครับ1คู่ของฟุตบอลลีกาวันโรมาเนียนะครับเป็นการเจอกันระหว่าง 2 ทีมหัวตาราง ซีเอฟอาร์ คลูชเปิดบ้านพบกับโบโตซานี่ผลงานของจ่าฝูงยังแข็งแกร่งสมราคานะครับพวกเขาเป็นทีมที่เกรดนักเตะเนี่ยค่อนข้างเหนือกว่าทุกทีมนะครับแล้วก็ในบ้านเนี่ยดุดันเป็นอย่างยิ่ง11 เกมในบ้านนะครับซีซั่นนี้ชนะรวดนะครับแท็กติก 4-3-3 ครับแนวรุกอย่างวาเรนตินคอนสตัสเซ่นะครับกาเบียนเดลเบยูนะครับและชิเปียนดิอักเนี่ยถือว่าเป็นสามประสานแนวรุกที่เล่นกันเข้าขานะครับแล้วก็เรื่องของการยืนระยะเนี่ยหวังผลได้วันนี้ครับเจอกับทางโบโตซานี่นะครับซึ่งผลงานช่วงหลังดีขึ้นมาเยอะนะครับเป็นทีมที่แพ้ยากนะครับแล้วก็นอกบ้านใน11 เกมเพิ่งแพ้เพียงแค่ 1 เกมนะครับแต่ผมมองนะครับวันนี้มาเยือนจ่าฝูงครับอย่างทาง ซีเอฟอาร์ คูเนี่ยถือว่าเป็นงานที่หนักมากนะครับแล้วก็สถิติเก่ายามเจอกันต้องบอกนะครับว่าโบโตซานี่เนี่ยเป็นรองอย่างชัดเจนแม้รูปเกมช่วงแรกจะออกมาสูสีไม่หนีห่างกันมากนะครับแต่ผมมองนะครับว่าบทกันไปมาเจ้าบ้านเนี่ยที่ดูแล้วยืนระยะดีกว่าความเข้มมีมากกว่าแล้วก็เกมรุกเนี่ยหวังผลได้มากกว่าสุดท้ายเชื่อว่ามีโอกาสที่จะเบียดชนะนะครับแล้วก็มีโอกาสเทเต็มด้วยการยิงขาดได้กำแพงคู่นี้ครับเปิดมาให้ที่ ซีเอฟอาร์ คูนะครับเป็นต่อ 0.75 ผมแนะให้เชียร์ต่อนะครับบอกว่า ซีเอฟอาร์ คูจะไม่พลาด3แต้มและมีโอกาสกินเต็มด้วยการยิงขาดได้เชียร์บอลต่อเชียร์ทาง ซีเอฟอาร์ คูนะครับในคู่นี้ขอให้ทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ